ในโอกาสนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นการแสดงความจงรักภักดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคณะครูชมรมครูศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์จะนำเสนอบทเพลงทั้งการบรรเลงขับร้องและการแสดงจินตลีลาประกอบเพลงในชุดพ่อแห่งแผ่นดิน
อัครศิลปินกรอนศาสตร์กรอนศิลป์การดนตรีร้อยกรองบทกวีซึ่งกมล ตราฝากฟ้าคลุมฝนต้นใบทุกต้นไรยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดาชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเธอไทยภูมิพลมหาราชา
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติมหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหาฝนหลวงฟ้าห่วงกายะ ชาติไทยนับว่าโชคดี
ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเกลิกฟ้ากองปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติมหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญ หาฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนาชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเบิกฟ้าของปัตตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ภูมิพลที่ คุ้มครองไทย
คุณค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะก็จะถึงเวลาที่พวกเรารอคอยว่านักร้องกิตติมศักดิ์นะคะที่จะมาขับร้องบทเพลงนั้นคือใคร เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าตั้งแต่ท่านมายังไม่ได้ฟังเสียงท่านนะคะเพราะว่าก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันนะคะว่าท่านคือใครนะคะตอนนี้ จะได้มีโอกาสรู้จักท่าน ให้บรรดาพี่น้องนักดนตรีของเราเตรียมพื้นที่ก่อนนะคะเรามีหางเครื่องด้วยนะคะหางเครื่องก็จะแสดงประกอบบทเพลงนี้ ค่ะ บทเพลงนี้นะคะ ถ้าสาวๆได้ยินนะคะจะหลงไหลเป็นอย่างยิ่งแต่ถ้าคนไม่สาวนะคะได้ยินอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราเร็วไปนะคะทำไมเราเร็วไปเพราะบทเพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าอยากมีเธอเป็นแฟนค่ะขอเชิญท่านรับชมบทเพลงอยากมีเธอเป็นแฟนจากนักร้องกิตติมศักดิ์ของเราค่ะเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต3ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่ ชมรมครูศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ของเรานะครับได้ ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการจัดการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระศิลปะนะครับที่ดำเนินการโดยคณะครูที่มีความ รู้ความสามารถทางด้านนี้และก็รับผิดชอบทางด้านนี้รวมทั้งเชิญท่านคณาจารย์นะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์นะครับมา เป็น องค์รวมนะครับมาที่มาช่วยกันนะครับเพื่อลูกหลานของชาวบุรีรัมย์เขต3นะครับก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีและเราจะใช้ สื่อโดยใช้วัฒนธรรมเราเป็นสื่อในการสร้างความสามัคคีของคนในชาติของเราด้วยครับต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้กรุณารวมน้ำจิตน้ำใจกันเพื่อลูกหลานของเราครับขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ความจริงบ้างเลยเฝ้าแอบมองเธอพอลืมเหงาไปวันวันประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดนะคะไม่มีคาราโอเกะนะคะเดี๋ยวท่านจะบอกว่ามีคาราโอเกะอยู่ด้านหน้าท่านผอ.